ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมช่องโอ๋ถนัดขวา มื้อนี้จะพาพี่น้องมือใหม่ทุกคน มาหัดขับรถ ไปพร้อมๆกันครับ กับรถรุ่นนี้เลยครับ IsuzuFYH360 คันที่โอ๋ถนัดขวาขับอยู่ รถรุ่นนี้คันนี้ต่อเป็นรถฮุกลิฟต์ คือสไลด์ได้โตแม่มี 12 ล้อ 2 ข้านหน้า ส่วนโตลูก 2 ข้านยาง 8 เส้น ครับผม รถฮุกลิฟต์ก็คือว่าสไลด์กระบะได้แล้วก็ติดเหียบให้พร้อมครับผมมีชุดเหียบนำสำหรับยกของ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเทิงหน้ารถกันเลยครับ ไปกันเลย ครับผม ตอนนี้เราขึ้นมาเทิงหน้ารถแล้วครับนะครับ ลักษณะของหน้ารถเฮา ก่อนสิสตาร์ทเครื่องครับ สิ่งที่ลืมบ่ได้สำหรับมือใหม่เฮาเพื่อความปลอดภัยก็คือ เหยียบคลัตช์ไว้ก่อนเลยครับ เหยียบคลัตช์ไว้ขาซ้ายเฮาเหยียบคลัตช์ไว้ขาขวาเหยียบเบรกครับ นะครับเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้ ครับแล้วก็ตำแหน่งเกียร์เฮา ให้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างครับผมนี่เกียร์ว่างครับผมอันนี้เป็นเกียร์2ห้องนี่ครับอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง คืออยู่ตรงกลาง เสร็จแล้ว บิดสวิตช์เปิดสวิตช์ครับผม2แก๊กแก๊กแรกแก๊ก2ให้ไฟมันโชว์สิ วันนี้ก็ให้ไฟรูปเครื่องดับ ปั๊บแล้วก็ไฟถุงลมนิรภัยดับปั๊บแล้วเราก็ บิดสวิตช์สตาร์ทได้เลยครับ ครับผม ถ้าสตาร์ทปั๊บขึ้นจังซี่แล้วไฟรูปแบตเตอรี่กับไฟรูปน้ำมันเครื่องมันสิดับไป ไฟที่เหลืออยู่สิเป็นไฟเบรกมือครับนี่ครับไฟเบรกมือ อันนี้เป็นไฟเข็มขัดนิรภัยอันนี้เป็นไฟเกียร์ อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง เกียร์ low ครับผมมันจะขึ้นรูปลักษณะเนี่ยเป็นฟันเฟืองเป็นอันนี้ครับนี่คือ รูปเกียร์ ครับผม อันนี้คือไฟที่สำคัญที่ว่าเราต้องเรียนรู้ แล้วก็ขยับมาฟังนี่เป็นไฟเลี้ยวครับผมนี่ไฟเลี้ยวคือกัน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือกัน หมุนเปิดแก๊กนี่เป็นไฟหน้าครับผมยกขึ้นนี่เป็นไฟขอทาง อันนี้เป็นไฟตัดหมอก ใส่ก็กดนะครับกดเปิดกดปิดคือกัน ขยับมาอีกเป็น diff lock สวิตช์ diff lock สำหรับขับเคลื่อน2เพลา ครับยามใส่ก็เหยียบคลัตช์แล้วก็กดลงคือกันอันนี้เป็นเร่งรอบเครื่อง ถ้าจะเร่งเข้ากดตรงเครื่องไม้บวกนี่กดแช่ไว้เลยครับ ครับนี่ถ้าเนี่ยเบิ่งเวลากดเปิบกดแช่ไว้รอบเครื่องมันจะค่อยๆขึ้นจังซั่นครับ ถ้าอยากเอาลงก็กดลบแช่ไว้ครับผม ตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วบ่ต้องหมุนคือยังรุ่นเก่าแล้วครับรุ่นเก่าต้องใส่หมุนเอาฝั่งซ้ายนี่สิเป็น ก้านปัดน้ำฝน วิธีเปิดน้ำกะนี่ครับกดแช่มาสิน้ำก็สิไหลออกตัวนี้เป็นโตปัดน้ำฝนครับปรับความเร็วได้3ระดับ หมุนเอาคือกัน ตัวนี้เป็นช็อปเบรกดึงจืดจังสิหรือว่าเบรกไอเสียแหละครับวิธีใส่ก็คือดึงเข้าหาเจ้าของ ขยับมาอีกเป็นไอ โตสวิตช์เปิดปิดแอร์ครับนี่ครับแก๊กหมุนเอา ขยับมาอีกนี่เป็น AC โตเปิดปิดน้ำยาแล้วก็โตเร่งน้ำยานะครับหมุนเอาอันนี้เป็นปรับทิศทางแอร์นี่อยากให้แอร์ไปทางใดก็หมุนเอา อันนี้เป็นไฟพาหมากครับเวลากดก็นะครับว่ามันขึ้นคือกัน เทิงขึ้นมาอีกเป็น PTO ครับสวิตช์ PTO วิธีใส่ก็เหยียบคลัตช์แล้วก็กดลง มีไว้เฮ็ดหยัง PTO ไว้ถ้าควบคุมระบบไฮดรอลิกที่เฮาใส่นะบ่ว่าสิเป็นดัมหรือว่าสิเป็น ชุดเฮียบไว้สำหรับคีบต้องใส่มีตัวนี้เด้อันนี้เป็นเกียร์นี่ที่ว่าเกียร์2ห้องตัวนี้เป็น9เกียร์เดินหน้าเด้อ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9กับตัว C ตัว C เกียร์พิเศษแล้วก็มีเกียร์ถอย วิธีใส่2ห้องก็คือ ใส่ห้องเกียร์ high กับพักเข้าหาจังซี่มันก็สิได้เข้า5 6 7 8เกียร์ low พักกลับคืนไปจังซั่นก็เป็น1 2 3 4นั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นไฟโดยรวมเป็นหน้าปัดที่ว่าแสดงรถเฮา ครับก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายอยากแนะนำให้พี่น้องได้รู้จัก ระบบไฟการสตาร์ทเริ่มต้นเป็นจั่งใดสำหรับพี่น้องคนใดมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามอีหยังกะฝากคำถามไว้ใต้คลิปได้ครับเดี๋ยวโอ๋ถนัดขวาสิมาตอบให้เด้อ สุดท้ายกับบ่มีหยังครับฝากติดตามโอ๋ถนัดขวาไว้แน่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับผมสู้ๆครับ